ไปต่อกันที่ตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้อรายจังหวัดที่เป็น scoreboard รายงานวันนี้นิดนึงนะคะจะเห็นตัวเลขในหน้าแรกนี้เป็นยอดผู้ป่วยรวมสะสมอันดับ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะก็คือให้ทุกท่านสังเกตตัวเลขสีแดงขวาสุดตรงนี้เนี่ยใช้การเรียงลำดับจากยอดสะสมแต่ท่านจะเห็นว่าหลายจังหวัดเนี่ยยอดสะสมสูงแต่ว่ายอดติดเชื้อรายวันเริ่มเป็นตัวเลขที่เล็กลงนะคะอย่างวันนี้นครปฐมเองนะคะยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้รายงานที่สิบเอ็ดราย สามสี่ วันนี้นครปฐมค่อนข้างปรับเป็นสีเขียวหมายความว่าทิศทาง สถานการณ์พบผู้ติดเชื้อ ค่อนข้างเล็กลงเล็กลงนะคะเช่นเดียวกับนครศรีธรรมราชนะคะหลายวันค่อนข้างเป็นสีเขียวแต่วันนี้มีปรับเพิ่มเป็นสีแดงสามสิบเก้ารายก็มีการรายงานทิศทางให้ท่านได้เห็นโดยจะมีข้อมูลนี้นะคะอยู่ที่ Facebook ของศบคด้วยนะคะไปดูสรุปใน รายจังหวัดที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดของวันนี้นิดนึงนะคะถ้าดูสิบพฤษภาคมสิบอันดับแรกโดยตั้งแต่อันดับหก เจ็ด แปด เก้านี่แต่ละวันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันไปนะคะตามรายงานคลัสเตอร์แต่อันดับ หนึ่งถึงหก แรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะกทมวันนี้ก็มีรายงานนะคะห้าร้อยหกสิบห้ารายค่ะนนทบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดสมุทรปราการหนึ่งร้อยสิบหกสมุทรสาครแปดสิบห้านะคะปทุมธานีหกสิบห้าชลบุรีหกสิบสามระนองสี่สิบห้าสุราษฎร์ธานีสี่สิบเอ็ดนครศรีธรรมราชสามสิบเก้าและจันทบุรีสามสิบหกนะคะ ถ้าดูสรุปรวมแผนที่ประเทศไทยสิ่งที่อยากให้ทุกท่านเฝ้าสังเกตก็คือสีขาวค่ะเราอยากจะยึดคืนพื้นที่สีขาวสีเขียวนะคะมากขึ้นวันนี้สีขาวหมายความว่าไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเลยวันนี้มากถึงสิบสี่จังหวัดนะคะก็ขอบคุณทุกๆจังหวัดที่ทำงานอย่างหนักตอนนี้เลยทีเดียวค่ะในส่วนของสีเขียวมีรายงานไม่ไม่เกินสิบรายนะคะก็พบว่ามีมากถึงสี่สิบเอ็ดจังหวัดตอนนี้ท่านจะเห็นว่าการกระจุกตัวสีส้มสีแดงก็จะเหลืออยู่ที่หกจังหวัดที่เรายังคงติดตาม การทำงานก็คือกรุงเทพและปริมณฑลนะคะถ้าให้เห็นตัวเลขชัดๆนะคะแยกเอาส่วนของกทมและปริมณฑลออกมาเนี่ยนะคะถ้าเทียบรวมกับในส่วนของทั่วประเทศอย่างเช่นวันนี้ตัวเลขรวมทั้งประเทศอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ทั้งหมดนี้เป็นกทม หนึ่งพัน แล้วก็ในส่วนของเอ่อขออภัยค่ะกทมและปริมณฑลรวมกันเป็น หนึ่งพัน จังหวัดอื่นๆอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดรวมกันเป็นหกร้อยยี่สิบสอง ที่เป็นตัวเลขใหญ่ๆยังคงอยู่ที่นนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีสมุทรสาครและนครปฐมนะคะ ไปดูกราฟแสดงทิศทางนิดนึง ท่านจะเห็นว่ากราฟสีเขียวแสดงรายงานผู้ติดเชื้อต่างจังหวัดก็ค่อนค่อนข้างแสดงเป็นแนวนอนนะคะเราอยากเห็นสถานการณ์ที่ ทิศทางกราฟลงเรื่อยๆกทมและปริมณฑลแสดงให้เห็นเป็นสีน้ำเงินค่ะวันนี้ถึงแม้ว่าเส้นกราฟจะยังคงสูงแต่ยังเป็นไปในทิศทางที่ลงมาเรื่อยๆนะคะก็หวังว่าจะยังลงต่อไปค่ะแต่สิ่งที่เราเป็นห่วงนะคะเมื่อมีผู้ติดเชื้อก็จะต้องมีการจำแนกระดับความรุนแรงไปดูนิดนึงนะคะอันนี้เป็นสถานการณ์กทมและปริมณฑล ตัวเลขที่ได้เห็นตอนนี้เนี่ยที่เรา พยายามเน้นย้ำกับทุกๆท่านอันนี้ทำตัวเลขจากผู้ป่วยยืนยัน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม รายก็จะพบว่าในส่วนของสีเหลืองสีแดงที่ค่อนข้างมีอาการน่าเป็นห่วงถึงอาการหนักหรือใช้เครื่องช่วยหายใจนี่นะคะก็ยังค่อนข้างเป็นทิศทางที่ขึ้นสูงถึงสีแดงหกร้อยสีเหลืองก็ยังเป็นพันนะคะแล้วก็ตัวเลขผู้สี ผู้ที่แยกคัดแยกเป็นอาการสีเขียวเขียวแก่เขียวอ่อนก็จะเป็นยังเป็นกลุ่มใหญ่ของจำนวนผู้ติดเชื้อ กทมก็ได้รายงานที่ประชุมศบคชุดเล็กในวันนี้นะคะว่าในการติดตามพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะคะกทมก็จะมีการทำงาน แยกส่วนหลักๆเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะอันแรกก็คือเมื่อเจอผู้ติดเชื้อก็จะพยายามพาเขาเข้าสู่ระบบการรักษาจัดหาเตียงให้เขาได้เข้ารับการดูแลอย่างปลอดภัยอันที่สองนะคะก็คือมีการติดตามคัดกรองเชิงรุกในชุมชนอย่างรวดเร็วแล้วก็เพิ่มปริมาณอย่างมากเพื่อที่จะเข้าไปจำกัดการแพร่ระบาดนะคะเรียกว่าพื้นที่ไหนมีการรายงานผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะเป็นพื้นที่ไข่แดงหรือเราเรียกว่าไฟกำลังไหม้เนี่ยนะคะก็จะมีการระดมตรวจเชิงรุกในชุมชนเพื่อที่จะตีวงรอบให้การแพร่ระบาดนั้นอยู่ในวงรอบที่สามารถควบคุมได้วันนี้คลัสเตอร์สำคัญที่กทมรายงานนะคะก็จะมีซอยเพชรบุรีห้า หกเขตราชเทวีนะคะ และอาคารสำนักงานให้เช่าเขตยานาวาและวันนี้กทมรายงานจำนวนของเขตนะคะจากห้าสิบเขตในวันนี้พบว่าผู้ติดเชื้อกระจายครบทั้งห้าสิบเขตเลยนะคะแล้วก็มีที่ไหนบ้างคลัสเตอร์เดิมที่ยังติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะรวมทั้งระดมตรวจเพิ่มเติมก็จะได้แก่ป้อมปราบศัตรูพ่ายคลองเตยปทุมวันดินแดงลาดพร้าวราชเทวีและคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นในระยะต่อเนื่องนี้นะคะก็จะมีห้วยขวางจตุจักรวัฒนาวังทองหลางตรงนี้นะคะอยากให้ท่านติดตาม Facebook ของกทมด้วยนะคะที่จะอัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อมีรายงานทั้งในแง่ของรายงานสถานการณ์ รวมทั้ง เรื่องของการปฏิบัติงานค่ะว่าจะมีการลงตรวจเชิงรุกพื้นที่ไหนอย่างไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนติดตามในส่วนของ Facebook ของกทมด้วยนะคะถ้าไปดูเรื่องของจำนวนการตรวจหาเชื้อโควิดในส่วนที่กทมรายงานในวันนี้นะคะจะมีการพบผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังระบบบริการ พบผู้ติดเชื้อ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง รายเนี่ยนะคะโดยยอดผู้ป่วยสะสม หนึ่ง เมษายนถึงปัจจุบันนับเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้า รายนะคะ จากการคัดกรองเชิงรุกนะคะตรวจ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายตอนนี้พบยืนยันเป็นผู้ติดเชื้อ สองร้อยห้าสิบแปด รายคิดเป็นยอดผู้ติดเชื้อ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะคือจะเห็นภาพว่ากทมก็ระดมตรวจอย่างมากเลยนะคะตรวจหนึ่งวันนี่เกือบเกือบ หนึ่งหมื่น นะคะแล้วก็ยังพบยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่กทมก็ได้เรียนย้ำนะคะว่าการตรวจจะมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าในแต่ละเขตที่มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะก็จะระดมแยกเจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่ให้ตรวจให้เร็วที่สุดค่ะแล้วก็ตัวเลข สองร้อยห้าสิบแปด วันนี้เนี่ยในส่วนหนึ่งก็จะยังมีกลุ่มที่ยังรอเคลียร์ข้อมูลด้วยนะคะแต่ละวันก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตาม ไปดูในส่วนของ แผนการตรวจรายวันนะคะในวันนี้นะคะตั้งแต่ สิบ พฤษภาคมไปถึงวันที่ สิบสอง ที่แสดงให้ท่านเห็นตรงนี้คลองเตยจะยังคงตรวจอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่ท่านเห็นก็คือเมื่อเกิดคลัสเตอร์คลองเตยระดมตรวจตั้งแต่วันที่หนึ่งและทุกวันก็ยังคงตรวจต่อนะคะในส่วนของแฟลตดินแดงดุสิต หรือทูปะเตมีนี่จะยังคงตรวจทั้ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมนะคะและในส่วนของชุมชนบ่อนไก่ก็ยังคงมีการตรวจอย่างต่อเนื่อง รวมรวมรวมตัวเลขเนี่ยนะคะกทมจะตรวจอย่างน้อยๆนะคะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ หรือคร่าวๆก็คือตรวจวันละหมื่นนะคะแล้วก็จะตรวจที่ไหนอย่างไรบ้างเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนติดตามนะคะว่าเกี่ยวกับท่านอยู่ใกล้เขตที่ท่านพักอาศัยหรือไม่หรือว่าถ้าท่านพบเห็นความสงสัยนะคะมีผู้ที่มีลักษณะอาการที่อาจจะเข้าข่ายมีการไปในพื้นที่เสี่ยงขอให้ท่านรายงานเขตด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากเฝ้าระวังดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ดูแลชุมชนของท่านให้ปลอดภัยด้วยนะคะอย่าง แรกเลยที่สำคัญก็คือการดูแลตัวท่านเองทุกๆวันท่านจะต้องสอบถามอาการตัวเองนะคะว่ามีไข้หรืออาการทางเดินหายใจหรือไม่ถ้า เป็นไปได้ตรวจสอบตัวเองและคนในครอบครัวทุกๆวันค่ะว่าเราได้ไปสัมผัสใครเราฟังประกาศของกทมแล้วมีการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงอย่างไรหรือไม่นะคะก็ถ้ามีลักษณะที่ท่านไม่สบายใจท่านควรจะรีบไปตรวจนะคะก็จะทำให้การ ดูแลผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเนี่ยพบได้ตั้งแต่แรกเริ่มและไม่ทำให้เกิดการระบาดในลักษณะที่เป็นวงกว้างต่อไปค่ะก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน